เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่ามันจะดูดพิษออกได้หลายบ่ค่ะ ในบักข่า คล้ายๆ ในบักแต้ แต่จะต่างกันตรงในบักแต้มันจะเหลี่ยมๆ เอ้ย ในบักแต้มันจะแบนๆ อันนี้มันจะออกเป็นเหลี่ยมๆ ในบักข่า ตัดเอาเนื้อขาวๆ ข้างในค่ะ เดี๋ยวรอไปเบิ่งผลกันค่ะ พอดีลูกเขาไปเอาของละ โดนตะขาบตกลงมากัดตรงมือนะคะเนาะ เดี๋ยวต้อง <coughs> จิ้มไว้โดนๆ เลยลูก จิ้มไว้โดนๆ มันจะดูดพิษออกนี่เด้ เห็นบ่นี่ ตรงตุ่มนี่ นี่เนาะ